เอาละครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับวันนี้เรากลับมาเล่นในเกม ROV นะฮะโดยวันนี้นะครับผม ที่วันผมต้องทำคลิปในวันนี้เนาะเพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้นะผมมีการประกาศเนาะเพราะว่ามันเด้งอยู่ใน Facebook ของผมเต็มเลยก็คือเป็นตัวของอนิเมะแนวต่างโลกเนาะโดยตัวหลักเขานี้คือเขาใช้หนังจากเรื่อง Suicide Squad ถูกไหม Suicide Squad หรือ Suicide Squad อะไรสักอย่างนี่แหละนะผมที่มี พระเอกขวัญใจวัยรุ่นนะผมที่แบบว่าครั้งนี้นะครับผมเขาได้ว่าเปลี่ยนลุคโฉมใหม่เนาะเป็นแบบว่ารูปอนิเมะก็คือตัวของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมโดยครั้งนี้นะฮะเชื่อว่าอีกไม่นานนี้นะครับผมมันจะมีคำคมเป็นของตัวเองนะฮะซึ่ง <laughs> ตัวละครโจ๊กเกอร์มันต้องพร้อมกับคำคมใช่ไหม ไหนเดี๋ยวขอยกตัวอย่างหน่อยดิเผยภาพโจ๊กเกอร์ ไหนใครมีคำคมเหมาะๆลองส่งเข้ามาประกวดหน่อย <laughs> เฮ้ยนะครับผมเราด้วยตัวเราก็เกริ่นมาขนาดนี้แล้วด้วยตัวละครที่ผมจะทำในวันนี้นะครับผมก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผม เพลงอย่างมันเลยเว้ย นี่นะครับผมตัวของโจ๊กเกอร์นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูหนึ่งคำคมดีกว่า <coughs> การร้องไห้การหัวเราะเป็นเรื่องปกติของชีวิตคนแต่บางครั้งการหัวเราะและการร้องไห้ก็อาจเป็นความผิดปกติได้เหมือนกันเย้แค่โอ้โหในหนังพูดไหมเนี่ยแม่ง พูดยาวๆไหนฮ่าฮ่าหน่อยดิ เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวมึงเจอสังคมมันกลมไม่สังคมมันเหลี่ยมเพื่อนเทียมมันเยอะโอ้โห หนึ่งคำคมจัดไปนอนๆครับผม มาเดี๋ยวกูเลื่อนดูต่ออย่าปล่อยให้ใครมาทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราไม่สมควรได้ในสิ่งที่ต้องการเย็ดเค โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ นี่กดหมดกดหมดไม่สนลูกใครไม่สนเลนใครด้วย ไหนเอาอะไรมาฟันธงว่าเรามันมั่นคงว่าเธอมันมั่นคงกับเราอะไรเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ เอ้ยเอ้ยมันมีจริงนะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมถ้าผมรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะเราจะจบด้วยการพูดประโยคของโจ๊กเกอร์นะฮะอย่าทำเชื่ออะไรวะเนี่ยอย่าทำให้ร้ายเพราะพี่อันตรายกว่าที่คิดเอ้าโอ้โห สรรหาแต่คำดูหมิ่นทำมาหากินด้วยนะเป็นห่วงเย็ดเก้ โอ้โหคำคมบาดใจ อะไรบาดเสื้อเอาแล้วนี่เลนกูนี่มันอะไรเนี่ยเอาเลนคนเท่ๆเอ้าอุ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นอันนี้ลืม เกือบ แน่ไหนดูชื่อหน่อยเฮียตัดเฮียโอ้โห โหดจังวะ นี่แป๊บแป๊บแป๊บคนอย่างกูไม่ใช่นักเลงแต่ถ้ามึงไม่เกงก็จุดจุดจุดเอา ทิ้งปมซะด้วย เจ๊โจ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลย ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนเลย แล้วก็วักหายมึงไม่เขียนให้มันจบวะเฮ้ยก่อนเอาลงเนี่ยไอ้บ้า รวม 1,000 คำคมวลีเด็ดความสำเร็จแรงบันดาลใจความรักและมุกเสี่ยวจากโจ๊กเกอร์โอ้ my god มันไปขั้น 1,000 แล้วโอ้โหเพิ่งหันมาเจอฟลอเรนติโนเป็นเซเว่นด้วยตื้อดื้อดื้อดืนตื้อดื้อดื้อดืนโคตรเท่ นะครับผมมาไหนคำคมจากกระติกกระต๊อกโดยเป็นหน้าโจ๊กเกอร์ น้ำทะเลยังมีขึ้นอ๋อ น้ำทะเลยังมีขึ้นมีลงไม่ต่างงอ ต่างงอและหนึ่งอะไรคือต่างงอ กูอยากแต่เต่างอย มา มึงเจอคำคมกูแน่ นี่ปราบศัตรูให้สิ้น แต่ถ้าอยากวิ่ง อะไรวะ เออ joke over แปลว่า โจ๊กมันช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แล้วเลนกูนี่มันกูซับมึงไปไหนล่ะเฮ้ย อย่าเดี๋ยวหาคำคมแป๊บหาคำคมด่าซับแป๊บเดี๋ยว search หาคำคมเดี๋ยวโอ้โหมาคู่มาคู่ มันมาคู่มันมาคู่นี่อย่าคิดว่ามาคู่แล้วเจ๋ง เพราะถ้าเป็นมะเร็งเกิดจากบุหรี่อะไร เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปนี่ กันเลนต้องกันคลิป แต่ถ้าอยากมีเธอมาอยู่ในชีวิตต้องกันด้าม นี่ ไม่อยากเก่งให้ใครกลัวแต่ไม่กลัวให้ใครเก่งพูดเหี้ยอะไรเนี่ย นี่เย้ นี่ข้าวหลามข้าวหลามหนึ่งห่อข้าวหลามหนึ่งห่อ เอ๊ะเนี่ยเดิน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 เจ้าล้างสถานะต้องสถานะบ้องข้าวหลามให้บ้องข้าวหลามให้ ไม่ได้กลัวโอ้ไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่ไม่กลัวให้ใครเก่ง แต่ถ้าอยากได้กางเกงก็ไปซื้อ ไม่ใช่อะไรพูดไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย เอ้ย หนึ่งข้าวหอมหนึ่งข้าวหอมข้าวหลามหนึ่งห่อข้าวหลามหนึ่งห่อ พี่เองน้องพี่เองน้อง โจ้เขาให้นี่แน่เดี๋ยว กูหาคำคมแป๊บกูหาคำคมแป๊บวันที่หงวันที่หงเป็นหงวันที่กาเป็นอีกาใช่ก็ถูก จะเป็นตัวอะไรก็ช่างเถอะ โจ้เขาให้โจ้เขาให้นี่
ป้อมเลนกลางของเรา
last shot เอาเคมโดนเคม last shot Last shot
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
หมด กูโดน last หมดเลย นี่ ไม่ได้เก่งให้ใครกลัวไม่ได้เก่งให้ใครกลัว นี่นะเดี๋ยวหาคำคมแป๊บในเรื่องนี้โสดอย่างเต็มระบบไม่มีใครคบไม่มีคนคุยและรูปโจ๊กเกอร์โอเคนี่แหละตรงคอนเซปต์เป๊ะ ไหนกูเลื่อนต่อได้โปรดอย่าทำร้าย ทุยได้โปรดอย่ามาทำดีเพื่อแกล้งรักเพราะคนอกหักแกล้งเจ็บไม่เป็นเย็ดแค่หน้าโจ๊กเกอร์อีกแล้วไปครับผมกันเลนทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย ดูแบตไม่แบตกูเนี่ยจะหมดเอาโอ้เฮียนี่มันเฮียอะไรข้าวหลามหนึ่งห่อข้าวหลามหนึ่งห่อไป ครับผมไป โอ้โอ้ไปไปไป
ป้อมเลนกลางของเรา
ไปไปไป ไปไปไป
An ally has been defeated. You have been defeated.
หาคำคมตอบแป๊บ กินให้สุดอย่าหยุดถึงไขมันจะเกินมันเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์ยังไงวะเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
เกลียดเซนส์ตัวเองเดาเฮียอะไรก็ถูกไปหมดโจ๊กเกอร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาไม่ลงนี่ เดี๋ยวหาคำคมที่พิมพ์ได้แป๊บ โจ๊กเกอร์พูดอะไรในเกม <laughs> ไม่ใช่อันนี้มึงประโยคคำถามอะไรไอ้เวน หาแป๊บคำคมโจ๊กเกอร์ เฮ้ยร้านนกสวยครับ อารมณ์เลย จึ้งเลยครับจึ้ง สุดจึ้งสุดจึ้ง สุดจึ้งเลยครับโอ้สุดจึ้งเยอะเยอะ เยอะเกิน โอ้เยอะเกินพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยกอำเภอมาเพื่อเธอคนเดียว ป้ามเขาให้เอ้ยโอ้ยมันจึ้งนะมันจึ้งนะมันจึ้งนะเดี๋ยวโดนมันจึ้งมันจึ้งเดี๋ยวมันจึ้งนี่แน่ อย่าเดี๋ยว search คำคมแป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งหาคำคมอยู่เว้ย นี่ โอ้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ยแนว ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เยอะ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  เยอะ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 ทั้งคนเยอะทั้งคำคมเลยเดี๋ยวคลิกแป๊บคลิกแป๊บคลิกคลิก เดี๋ยวขอ AFK แป๊บหาคำคมแป๊บ มีทางไป แต่จงใจแกล้งโง่ แต่ว่าถ้าแบตจะหมดก็โอ้กันเล่น โอ้เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะครับเพื่อนเยอะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้
Enemy has been defeated.
อย่าผมรักชีวิตผมรักชีวิต ว้าว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว้าว ยาเมเตะคือราไซ
Defeated.
ลาชอตนี่เคหมด
Down.
เคหมดไม่สนผลงานใคร ผลงานกูเองอะ เดี๋ยว แบตก็จะหมด โอ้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 
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้เลยเพื่อน
Enemy ultimate.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหาคำคมอยู่ ไอ้พวกนี้ก็ตีกันจังเลย นี่คำคมไวร้ายคำคมไวร้าย ป้าดท่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้สวยให้ใครช่างมันเถอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โอไมกา
An ally has been defeated.
บาบ เขาให้นี่แน่เพื่อนแตกเพื่อนแตกไปแล้วเพื่อนแตกไปแล้ว
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โอละนอบานเฮา นี่นี่นี่ นี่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 
Your tower has been destroyed.
นี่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  เอาอีกละเอาอีกละลุมกูอีกละ เดี๋ยวกูฟ้องแบทแมนเลยนี่ อย่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่มึงลงเพจคำคมแน่นี่ โอ้โหโอ้โหมิตรแท้ มิตรแท้สู้มิจฉาชีพ โอ้ยเยอะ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 ไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยกลางวงกลางวนทุยกลางวงเลยกู นี่
กำลังเสริม
ไม่รู้ต้องทำเก่ง เดี๋ยวหาคำคมเพ้อมากไปก็ไม่ดีเพราะตอนนี้ไม่มีสิทธิ์อะไรนี่นี่นี่อันนี้เลยมีเวลาพอไหม เพ้อมาก ก็ไม่ดี
An ally has been defeated.
เพ้อมากก็ไม่ดี เพราะตอนนี้ไม่มีสิทธิ์ ไม่
Your team has destroyed a tower.
มี สิทธิ์ ฮือนี่โอ้เพราะตอนนี้ไม่มีสิทธิ์อะยะฮู
Enemy ultimate.
ปั๊บ ปั๊บ
Down.
หนึ่งคำคมหนึ่งคำคมจัดไปจัดไปกูเคมหมดไม่สนลูกใคร โดนกูแน่ไอ้แก่เอ้ย มึงโดนกูเคมแน่
Defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้า ยังไม่ได้คืออะไร โจครับผมนี่
Defeated an enemy.
นี่ส่งคำคมเลยคำคมเลย พูดในวันที่สาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โคตรเปรี้ยวเลย ตะโกนพูดในวันที่สาย
Your tower has been destroyed.
ตะโกน ดัง แค่ไหน ก็ไม่ได้ยิน นี่ โคตรคำคม
ช่วยดู อิลูเมีย
กูแพ้ชนะกูไม่สนละตาเนี้ย กูเชียงหัวแม่งละจะชนะเชี่ยอะไรใครจะชนะก็จะมากูเคหมดไม่สนผลงานใคร เอาได้หมดนะครับได้หมดนะครับ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
นี่ ส่งเลยส่งเลย
ส่งออกไปแล้ว
มีไม่กี่คนที่แคร์
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ที่แคร์ เพราะแคร์คือแป้ง
Your tower has been destroyed.
นี่ไม่มีคนที่แคร์เพราะแคร์คือแป้ง
ป้อมในของเรา
กูจะรอดูมันจะมีคนด่ากูไหมกูอยากรู้ แอสตาซินิก้า โอ้ไม่ได้สักป้อมเลยกูอะ
Your tower has been
แม่งหาแต่คำคม เปรตเลยแป๊บแป๊บแป๊บหาคำคมแป๊บ อุ้ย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 มันรู้ดีนะมันรู้ดีนะเกือบ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่แป๊บแป๊บแป๊บกูหาคำคมแป๊บ เกิดมาแค่ครั้งเดียวใช้ชีวิตให้คุ้มดิวะเออนี่ดีเดี๋ยวเจอโดนเคมผลงานเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอ อุ้ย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 
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่ม อุ้ยอุ้ยกลางวงอีกแล้วกลางวงอีกแล้วไม่กูเนี่ยกลางวงอีกแล้ว ป๊าบแป๊บ นี่นี่นี่ถอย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  สู้ไม่ได้ถอยก่อนนะครับ
ถอย
สู้ไม่ได้ถอยก่อนนะครับว้าว ว้าว ไอ้เหี้ยฟอร์เรนมันจ้องกูอยู่มันจะเอากูแล้ว
โจมตี
Your tower has been destroyed.
นี่ โดนแน่โดนกูเนี่ยโดน อุ้ยอุ้ย แป้มเขาให้ เอากันกลับบ้านก่อนนะฮะกลับบ้านก่อนเพราะว่าเราสู้ไม่ได้เนาะอันนี้จริงจังละอันนี้จริงจังละ เพราะว่าชีวิตมีครั้งเดียวต้องใช้ให้คุ้ม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ชอบจริงๆเลยเพจ อะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โหแรงจ้าดแรงจ้าด อุ้ยแรงจ้าดแรงจ้าด แรงจ้าดเลยครับแรงจ้าดเลยครับพี่ว้าว อู้
Tower has been destroyed.
อู้แย่ละ
Enemy bloodbath.
ปรับเขาให้โอ้โหกลางวงอีกแล้ว
Been defeated. Enemy double kill.
เกิดมาครั้งเดียว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ใช้ชีวิต ให้คุ้ม นั่น นี่แน่เกิดมาครั้งเดียวใช้ชีวิตให้คุ้ม
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
น่ะป้อม
ไปยังเลนกลาง บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
บ้านจะแตกแล้ว ผมจะแคร์อะไรล่ะ เพราะแคร์คือแป้ง เดี๋ยวกูหาคำคมอยู่กูหาคำคมอยู่อย่าเร่งเพื่อนอย่าเร่งอย่าเร่ง คำคมสั้นๆได้ใจความ จากเพจเลย ฉันคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องเศร้าโอ้ยาวไป ข้างเรามีคนไหม นี่ข้างเรามีคนไหมนี่เดี๋ยวคิดแป๊บหรือว่า OI AI AI เป็นคน ไอ้เหี้ยเป็นคนที่จริงจังอยู่กับเกมตอนเนี้ย เฮ้ยกลางวงอย่างนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย เอ้าโอ้เยี่ยมมากเอสตาซินิก้า เจ๋งไปเลยเอสตาซินิก้า พี่เองน้องพี่เองโอ้ยหมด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  หมดไอ้เฮ้เดี๋ยวกูจะเหลือแค่คำคมละตอนเนี้ย เอ้า ยาเมเตคือราไซโอ้ยโอ้ยโอ้แตก
กำลังถูกโจมตี
หาคำคมแป๊บหาคำคมแป๊บเดี๋ยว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 เออรักรัก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การบอกลาแต่เป็นอาการเฉยชาที่คนรักหมดใจ <laughs> โอเคพอกูไม่เล่นแล้วช่างหัวชัยชนะมันเถอะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิป คำคมแบบนี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมด้วยนะครับผมและ <coughs> ช่างแม่งเถอะโอเคปิดรายการ